สวมใส่สบายทุกย่างก้าวกับ Bumper-Classic จาก Rubber Soul รองเท้าแตะแบบสวมที่ปรับสายได้ ใครที่มีเท้ากว้างๆนะ เท้าหนาเท้าใหญ่นะรองเท้ารุ่นนี้เหมาะมากๆครับ มีตั้งแต่เบอร์เล็กๆนะห้าถึงสิบสองเลยนะ ใครที่หารองเท้าใส่ยากนะ และปวดเท้าเจ็บเท้าจากการยืนการเดินนานๆนะ เอารองเท้ารุ่นนี้ไปใช้เลยนะ support ดีมีกันลื่นนะ ติดหนึบกับพื้นนะ กันน้ำนะทำความสะอาดได้ง่ายนะ ไม่เป็นเชื้อรานะ พื้นกันลื่นทุกคู่เลยนะ มีให้เลือกหลายสีมากๆ ดีไซน์สวยนะ นี่นะครับ สวมใส่สบายนะ รองเท้า Rubber Soul เป็นรองเท้าที่ถูกออกแบบมานะ ใส่แล้วนุ่มสบายมากๆทำมาจาก ยาง อี วี เอ นะครับ นะไม่ยวบไม่ย้วยคือรูปได้ดีนะ support ดีมากเลยนะใครที่อยากจะได้รองเท้ารุ่นนี้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นะใส่รองเท้ามาหลายๆรุ่นแล้วรู้สึกปวดเท้าเจ็บเท้าไม่ support เท้าเอารองเท้ารุ่นนี้ไปใส่เลยนะโดยเฉพาะคนที่เท้ากว้างๆนะหารองเท้าใส่ยากนะมันครับ สายรองเท้ามันปรับได้นะ ไม่รัดเท้านะ ไม่รัดเท้าไม่เจ็บเท้าไม่ปวดเท้านะ นี่นะครับ อันนี้สีนี้ก็สวยนะ จัดไปเลยครับ Rubber Soul รุ่น Bumper-Classic ขอบรองเท้านี่ยกสูงกว่าปกตินะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะ จากการเดินเตะหรือว่าลื่นนะ นี่นะ พื้น support ได้ดีมากๆนะ มีการลื่นติดหนึบกับพื้นเลยนะ ใส่ยืนใส่เดินสบายเท้าไม่เมื่อยเท้าตลอดทั้งวันนะ จะใส่ในบ้านนอกบ้านได้หมดนะ ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะ Bumper-Classic จาก Rubber Soul ถูกใจจริงๆครับ